วัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำอัญมณีสีชมพูสวยงามน่ารักนะครับผมเขาเรียกว่าคุนไซต์นะครับพลอยคุนไซต์ เป็นอัญมณีแห่งการเปิดเผยความรู้สึกภายในนะครับเป็นอัญมณีแห่งความ เปิดเผยแห่งความรู้สึกภายในนะครับจะมีสีชมพูอ่อนนะฮะ ถึงสีชมพูม่วงนะครับผมตัวนี้ มีความแข็งในระดับ หกจุดห้า ถึง เจ็ดนะครับก็ถือว่ามีความแข็งระดับพอสมควรนะครับเป็นอัญมณีที่แปลกประหลาดนะครับผม เวลาถูก แสงแดดหรือถูกแสงมากๆพวกมันจะซีดนะครับสีพวกนี้มันจะซีดๆนะถ้าถูกแสงมากๆแล้วทีนี้เมื่อเวลา ผ่านไปนานๆสีมันถึงจะค่อยกลับคืนมาเป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เขาจึงนิยมเรียกกันว่า อัญมณียามเย็นก็คือ ส่วนมากเขาจะใส่กันในยามเย็นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงพวก แสงแดดพวกนี้นะครับผมอันนี้คืออัญมณีของคุนไซต์ตัวนี้นะครับผม ก็แปลกประหลาดดีเหมือนกันนะครับมันก็สวยงามนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นรอยแตกนะฮะจะเป็นรอยแตกเยอะนะครับ เมื่อก่อนราคาแพงแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ค้นพบกันได้มากขึ้นนะครับสำหรับความเชื่อนะครับผม ความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณเป็นต้นมานั้นนะในพลังงานของคุนไซต์นะครับผมอัญมณีสีชมพูตัวนี้ถือว่าเป็นอัญมณีที่สวยงามบริสุทธิ์และมีชีวิตชีวาในธรรมชาติ ในเฉดสีของชมพูนี้นะครับแล้วก็ สีชมพูอมม่วงอ่อนนะครับเป็นหินแห่งการเปิดเผยความรู้สึกนะช่วยเชื่อมต่อระหว่างหัวใจกับความรู้สึก นะ และก็ ช่วยในการเยียวยาระหว่างส่วนประกอบทั้งสอง อย่างด้วยก็คือระหว่างหัวใจกับความรู้สึกเนี่ยหัวใจคิดอย่างไหน ความรู้สึกก็จะให้ปรับไปเข้ากับตัวเองให้กับให้เข้ากันให้ได้นะครับอันนี้คือช่วยปรับความสมดุลให้เข้ากันได้นะครับ คุนไซต์จึงช่วยในการเปิดเผยความในใจเพื่อเปิดรับรูปแบบของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและความรักที่สมบูรณ์แบบก็คือว่าถ้าเกี่ยวความรักปุ๊บเนี่ย คุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ฉันจะรักคุณนะครับทีนี้เขาเรียกว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือ ความหมายของมันนะครับอันนี้คุณสมบัติ หรือพลังงานพิเศษของคุนไซต์นะครับ คุนไซต์สีชมพูมักจะถูกเรียกว่าหินแห่งความเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ แม่ที่เป็นเด็กอยู่นะครับก็คือบางคนเนี่ยแต่งงานสมัยก่อนอายุสิบ หก สิบเจ็ดปีแล้วก็แต่งงานแล้วนะครับเรียกว่าเป็นเป็นแม่เด็กครั้งแรกนะครับผมรวมถึงแม่ที่เป็นแม่ม่ายทั้งหลายนะครับ ก็จะช่วย ส่งผ่านในช่วงระยะเวลาที่ความยากลำบากในการดูแลเด็กนะฮะเป็นอัญมณีที่ดีสำหรับเด็กที่นอนหลับยากนะครับเด็กที่ใครหลับยากแล้วก็เด็กที่กระจองงอแงก็คือมีความรู้สึกไวต่อสิ่งเร้ามากจนเกินไปเขาเรียกว่าเด็กมีความรู้สึกกระจองงอแงนั่นนะครับเด็กกระจองงอแงนั่นนะ ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีเยี่ยมสำหรับเด็กวัยแรกรุ่นนะครับผม วัยแรกรุ่นเนี่ยก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับเพื่อให้เข้าใจ ในการเปลี่ยนแปลง ในวัยประจำตัวของตัวเองคือวัยมีประจำเดือนนั่นนะครับในรูปแบบของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นถ้าใคร มีอัญมณีสีชมพูตัวนี้นะครับที่ก็คุณไซส์ตัวนี้โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะครับที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงประจำเดือนนั่นแหละครับผม ก็เอาพกไว้ติดตัวก็จะช่วยทำให้เข้าใจในตัวเองได้มันจะหงุดหงิดนะครับตามธรรมชาตินั่นนะมันจะหงุดหงิดนะเพราะประจำเดือนมามุกจะรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ปกตินะเพราะฉะนั้นถ้าเอาพกพาอัญมณีตัวนี้ไว้ก็จะช่วยไม่ให้หงุดหงิดได้นะครับนอกจากนี้คุณไซส์อยากเป็นอัญมณีที่เหมาะสำหรับเด็กที่มีช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของสังคมคือเปลี่ยนแปลงสถานที่ใหม่หรือไปเข้าโรงเรียนใหม่ นะ หรือไปอยู่ที่สถานที่แห่งใหม่ย้ายที่ใหม่อย่างนี้ มันเข้ากับคนอื่นได้ยากลำบากเด็กนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยทำให้ปรับตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อมหรือสังคมนั้นๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับและนอกจากนี้ยังช่วยทำให้เข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในอาชีพประจำวันทุกๆวันของเราได้ดีขึ้นอีกกว่าเดิมอีกด้วยนะครับว่าในแต่ละวันเรามีอาชีพอะไรเราจะต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมตัวนี้ก็เป็นอัญมณีที่ช่วย ทำให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดจากการสูญเสียของอันเป็นที่รักไม่ว่าจะของข้าวของเครื่องใช้ หรือคนอันเป็นที่รักนะครับผม การแยกทางกันของสามีภรรยา นะรวมถึงผู้ที่อกหักทั้งหลายนะครับผมความรักของวัยรุ่นทั้งหลายอกหักคนอกหักทั้งหลายเนี่ยเอาพกเอาพกพกอัญมณีพวกนี้ไว้ติดตัวไว้ก็จะช่วยทำให้ผ่อนคลายลงไปได้เพราะแทนที่จะไปหลงรักเขาคนเดียว แล้วก็บอก มาคิดได้อีกทีว่าเออ ชีวิตเราเองก็มีค่าเพราะฉะนั้นเรารักตัวเองมากกว่าคนอื่นสิแล้วมันก็จะช่วยบรรเทาเรื่องนี้ลงไปได้นะครับผมก็คือว่าแทนที่จะเสียใจกับความรักก็ไม่เสียใจอีกต่อไปนะครับทีนี้ในทางรักษานะครับช่วยเสริมระบบหมุนเวียนของโลหิตนะครับระบบหมุนเวียนของเลือดนั่นแหละครับและกล้ามเนื้อในหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยในการรักษา ระบบประสาทด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็น ลมบ้าหมูหรือลมชักนะครับก็จะช่วยผ่อนคลายพวกนี้ไปได้นะฮะนอกจากนี้ก็ยังบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายด้วยนะครับผมอันนี้คือความเชื่อในพลังงานของอัญมณีของคุณไซส์นะครับหรืออัญมณียามเย็นคือใส่ยามเย็นเนี่ยสีชมพู สีชมพูเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่เจือจางนะครับมันจะเข้มอยู่อย่างนี้มันจะสวยงามอยู่อย่างนี้นะเพราะเขาจึงเรียกว่าอัญมณียามเย็นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสนใจพลอยอะไรยังครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับโทรติดต่อเข้ามาได้ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ของสิบกรอัญมณีนะครับแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผมจะเอาอัญมณีสวยงามและพลังงานอย่างดีๆมาให้ชมอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำ อัญมณียามเย็นคุนไซต์สีชมพู เหมาะสำหรับผู้ที่อกหักทั้งหลายเอาไว้เพื่อผ่อนคลายนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับผม